สวัสดีค่ะพบกับสมอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอในช่องรถครอบครัวมาเข้าเพิ่มแล้วค่ะ คันนี้ค่ะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาคันนี้ราคาดีค่ะ คันนี้สมอบอกเลยนะ ใครเล็งใครหารถครอบครัวสไตล์ Fortuner ราคาดี มากมากแล้วบอกเลยคันนี้ค่ะ เป็นรถหน่วยงานบริษัทโตต้าลิสซิ่งนะ วันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วค่ะสมอเปิดขายเลยราคานี้หนึ่งล้านแปดหมื่นเท่านั้นเองสนใจทักหาด่วนๆได้เลย คันนี้เป็นตัว Leader สองจุดสี่ ได้ Sigma โฟร์ ด้วยขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ใหม่กริบเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองค่ะ ได้กล้องมองรอบคันค่ะ Wireless Charger ได้กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาไปเลย คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นดีไซน์เดียวกับ Legender นะ ใครเล็งใครหาค่ะ ดีไซน์นี้บอกเลย ดีไซน์และโฉมล่าสุดแล้วสำหรับคันนี้ได้ตัว สองจุดสี่ Leader ยางปี สองสิบห้า คันนี้บอกเลยค่ะ คุ้ม มากๆ แล้วราคาดีสุดๆเลยสำหรับคันนี้รถหมดสัญญาที่สภาพกริบน้องๆป้ายแดงคันนี้ค่ะเพชรยนต์ขายเพียงหนึ่งล้านแปดหมื่นป้ายแดงล้านหกเลยนะ นี่หายไปหลายแสนมากเลยค่ะ แล้วเป็นรถหน่วยงานที่เข้าสู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช้งานกันยาวๆเลยสำหรับคันนี้เป็น Fortuner ที่ราคาดีค่ะ สีดำหล่อดุคันนี้เลยเป็นรถหน่วยงานสภาพกริบขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในบอกเลยนะว่าใครเล็งใครหาคันนี้ออปชั่นมาครบจัดเต็มแล้วค่ะคันนี้ราคาดีที่สุดแล้วเพิ่งเข้ามาใครเล็งใครชอบรถหน่วยงานที่สภาพน้องๆป้ายแดงนะสมบอกเลยว่าคันนี้มาอีกคันแล้วค่ะมีมาให้เลือกแล้วสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ ตัวนี้เป็น Leader ได้ขับเคลื่อนสี่ล้ออีกอะคันนี้ใครเล็งใครหาต้องการเทิร์นแต่วิพิเศษจัดได้เลยค่ะคันนี้เพชรยนต์ขายเพียงหนึ่งล้านแปดหมื่นใช่ไหมแล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน เงินเดือนท่านเดียว สามหมื่นห้าพัน กู้ได้ท่านเดียวจบ รับเทิร์นได้ดอกเบี้ยพิเศษสองบาทกว่าเลยค่ะจัดได้จัดเต็มคันนี้ห้ามพลาดเรามาดูกันด้านในสิว่าด้านในมีอะไรแต่สมกเลยนะว่า คันนี้ Leader ได้กล้องมองรอบคันแล้วก็ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ เปิดราคามาดีขนาดนี้ค่ะทุกคนค่ะห้ามพลาดเลยคันนี้ใหม่กิฟค่ะเพิ่งเข้ามาแล้วดูตัวเบาะนะตัวเบาะเขาว่าเป็นเดิมๆจากทางโรงงานเลยสภาพใหม่กริบปีกเบาะนี่แทบไม่แบบเบาะนี่ยัง คือเบาะมันแน่นนะลูกค้าบอกเลยว่าน้องป้ายแดงจริงๆแล้วคันนี้ไม่ได้มีมาบ่อยสำหรับรถหน่วยงานตอนนี้เข้ามาเยอะเข้ามาหลายคันคันนี้เข้ามาล่าสุดแล้วสโมรีบจัดด่วนเลย พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะตัวของพวงมาลัยได้ตัว Paddle Shift นะสามารถ change เกียร์จากพวงมาลัยได้เลยค่ะคันนี้ขับเคลื่อน ขับขี่ได้ง่ายมากๆเลยสำหรับคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัว Cruise Control มีมาเรียบร้อยนะอยู่ตรงก้านพวงมาลัยแบบนี้เลยได้ปุ่ม Push Start ค่ะระบบความปลอดภัยมาครบเซ็นเซอร์รอบคันสำหรับคันนี้มาครบอยู่แล้วสำหรับตัว Leader คันนี้หน้าจอเชื่อมต่อได้นะทัชสกรีนค่ะ Air Auto แบบนี้เลยฐานเกียร์เป็นลายไม้นะตามสไตล์เลยคันนี้ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่พอ Eco Mode Power Mode มีมาครบเบรกมือแต่อยากจะให้ดูสภาพภายในดีกว่าว่าสภาพภายในเขาแบบน้องๆป้ายแดงราคาดีหนึ่งล้านแปดหมื่นเท่านั้นเองค่ะใครอยากได้อยากเทิร์นนะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้สมมติบอกเลยว่าห้ามพลาดราคาดีขนาดนี้ค่ะมาดูคอนโซลกลางกันบ้างตามสไตล์ของรถครอบครัวคอนโซลกลาง Fortuner บอกแล้วว่ามาเต็มแล้วราคาดีน้องๆป้ายแดง ดูตัวหลังคาเลยคันนี้รถหน่วยงานก็จริงนะ แต่สภาพหลังคาคือสะอาดกริบเนียน clean ขนาดนี้ค่ะ เหมือนออกจากป้ายแดงเลยได้พรมแต่ คันนี้จะเป็นพรมนะ เป็นพรมกระดุมลูกค้าอาจจะมืดหน่อยนะคะ เป็นพรมกระดุมแบบนี้เลยค่ะ คันนี้เข้ามาเพิ่มรีบถ่ายจัดด่วนจัดให้ไวเลย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ราคาดีค่ะ หมื่นแปดพัน บาท เท่านั้นเองได้พรมกระดุมรอบคันไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่ม พรมกระดุมรอบคันนี้ก็ประมาณ ห้าหก พันได้อยู่นะ แต่คันนี้ค่ะเอาไปเลยแล้วเป็นรถหน่วยงานของโตโยต้าซิ่งบอกเลยนะ เข้าศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองค่ะ สนใจเล็งอยู่อยากดูรถอยาก turn รถสามารถติดต่อสโมได้เลย คันนี้เป็นตัว Leader แล้วได้ตัว Sigma โฟร์ด้วยนะ สภาพกริบขนาดนี้ไปดูด้านท้ายกันดีกว่า สวยจริงคันนี้ลูกค้าใครชอบ Fortuner นะ สไตล์สีดำๆโทนดุๆเท่ๆคันนี้ค่ะ หรือว่าคันเก่าแบบ มันจ่ายไม่ไหวแล้วค่าซ่อมหรือปีมันลึกแล้วอยากเปลี่ยนเป็นคันใหม่ลองดูคันนี้ค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามา แล้วราคาดีรีบถ่ายเลยมาถึงปุ๊บรีบถ่ายปั๊บยังไม่ได้ล้างเลย อันนี้คือลงมาปุ๊บแล้วรีบเอามาถ่ายให้ลูกค้าชมเลย สนใจทักหาได้เลยค่ะ คันนี้ดูเลยพรมกระดุมรอบคันนะ ไปทำเองไปตัดเองซื้อไปแล้วไปตัดเองนี่ก็หลายพันแต่คันนี้ได้ไปเลยค่ะ ฟังก์ชันรถครอบครัวที่มาครบแล้วสำหรับตัว Leader นี่เป็นโฉมล่าสุดเลยแอร์หลังค่ะไฟมีมาครบเลย แล้วก็ตามสไตล์เลยสมมติพันดูฮึบ แม่แรงอยู่ครบคันนี้คือแม่แรงอยู่ครบเลย บอกแล้วว่ารถหน่วยงานอะบางคันอะคือไมล์น้อยลูกค้าไมล์น้อยแล้วใหม่กริบจริงๆ ไมล์น้อยใหม่กริบแบบนี้เลย ราคาดีสีดำเงาขนาดนี้ฉ่ำขนาดนี้ค่ะห้ามพลาด ราคาเพชรยนต์ขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหมื่นเท่านั้นเองนะ สนใจจัดด่วนจัดได้จัดเต็มเลยค่ะ คันนี้ราคาดีค่ะ รับเทิร์นรถให้ราคาดีเซ็นไฟแนนซ์ ภายในวันรู้ผลเลย รับรถกลับได้เลยคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้เข้ามาแล้วรถหน่วยงานไม่ได้หาได้ง่าย ๆ นะ มันไม่ได้เข้ามาบ่อยด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ดูเบาะสภาพเบาะคือกริบมาก เป็นแบบนี้เลยตัว Leader ก็คือจะเป็นเบาะสไตล์สีดำเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เดินด้ายเป็นสีโทนครีมแบบนี้เลยนะคะ แต่อยากให้ดูว่าสภาพคือน้องป้ายแดงแล้วราคาดี ได้ตัว สองจุดสี่ ไปใช้นะ ขับขี่สบายๆเลย จริงๆ รถ gen ที่ขับเคลื่อน สองจุดสี่ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะ แต่ว่าถ้าเราไปท่องเที่ยวอ่ะมันเป็นตัว โฟร์ wheel ก็สามารถเดินทางได้สบายใจมากขึ้นเนาะสำหรับใครมีแผนค่ะที่อยากได้รถสไตล์ โฟร์ wheel คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี และเป็นรถหน่วยงานสภาพกริบขนาดนี้ค่ะ ราคาดีเพชรยนต์ขายเพียงหนึ่งล้านแปดหมื่นบาท สนใจทักหาอยาก test drive หรือว่าอยากดูรถจริง ติดต่อสโมได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ บอกเลยค่ะสวยกริบโฉมใหม่ล่าสุดสำหรับคันนี้เลย ตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader Sigma โฟร์ คันนี้ สวยฉ่ำกริบขนาดนี้รถหน่วยงานหมดสัญญารีบทักให้ไวให้ด่วนนะคะ